มิสตี้ say สวัสดีค่ะก่อนลูก
Why do you always want to talk
สวัสดีค่ะจากเมืองมิสติกนะคะ วันนี้ก็พาลูกมาเล่นจักรยาน ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วนะคะ ตอนเย็น เกือบทุ่มแล้วค่ะ6โมง53นาที โรงเรียนนี้ก็คือ SB Butler นะคะ เป็นโรงเรียนประถม เริ่มตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลจนถึงป.5 นะคะ ที่นี่เขาไม่ได้รวมถึงป.6 คือเกรด 5 ค่ะ นี่เป็นสนามเด็กเล็กนะคะ เขามีสองสนามเด็กเล่น ตรงนู้นจะเป็นสนามเด็กโตนิดนึงค่ะ
I wanna
มิสตี้ก็เล่นของเขาไปค่ะ ตอนกลางวันก็พอมีเด็กมาเล่นเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขาคงกลับกันแล้วอะค่ะ คือเกือบ7โมงเย็น นี่คือโรงเรียน SB Butler ที่แม่เคยทำงานอยู่นะคะ ตอนปี 2012 <coughs> จนถึง 2014 พอคลอดมิสตี้เสร็จแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเลยนะคะ ทีนี้ก็ได้กลับไปทำงานที่โรงเรียนประถมอีกที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าโรงเรียนประถมเขาจะให้โควต้าเด็กเรียนในเขตที่เราอาศัยอยู่ ตอนที่มิสตี้เข้าเรียน <coughs> ช่วงเดือนสิงหาปีที่แล้ว เรายังอยู่บ้านเก่าอยู่นะคะ คือที่ถนน Cow Hill Road แต่ตอนนี้เราย้ายบ้านมาอยู่ที่ Ocean View Avenue แล้วค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือหลังบ้านของบ้านเรือนผู้คนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมบ้านเรากันค่ะ ติดกับรั้วโรงเรียนเลยนะคะ ถ้าเห็นเล็กๆ สีฟ้านั่นคือที่เก็บอุปกรณ์นะคะ พวกเครื่องมือ เครื่องตัดหญ้า พวกที่โกยหิมะอะค่ะ บ้านหลังสีฟ้าคือบ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เนี่ยค่ะ เห็นสามีแวบๆอยู่ตรงนั้น เป็นบ้านเราเองนะคะ นี่ถ่ายจากมุมหลังบ้าน ก็มีเพื่อนบ้านใกล้ๆด้วยค่ะ ดอกไม้ก็เริ่มบานแล้วนะคะ ช่วงนี้ดอกสีเหลืองๆนั่นก็สวยดีนะคะ แต่ชื่อเรียกยากมาก ชื่อฟิซิเฟียหรือว่าไงเนี่ยค่ะ ออกเสียงไม่เคยถูก สักที ตรงนี้เป็นทางเดินไปที่บ้านของเรานะคะ ตอนนี้ผู้คนก็อยู่ในบ้านแล้วนะคะ เงียบๆ ก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ตรงนู้นเห็นลิบๆก็คือทะเลนะคะ ที่เลยฝั่งต้นไม้ไปนิดหนึ่ง เดินไปสักประมาณ5 นาทีค่ะ หาดไม่ใหญ่แต่ว่า มีคนไปเล่นเยอะค่ะ นี่นะคะ บ้านของเราหลังสีฟ้านี่เลยค่ะ นี่รถที่ทำงานพ่อ นี่คือบรรยากาศรอบๆ พรุ่งนี้เข้ามาเก็บขยะค่ะ เขาจะมาเก็บ2 วันต่ออาทิตย์ คือวันจันทร์กับวันพฤหัส นี่เลยค่ะ นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะคะ ใบไม้ก็เริ่มผลิแล้วค่ะ อุ๊บ แสงจ้ามาก พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะที่ 7 โมงเย็น อากาศก็ยังถือว่าเย็นๆนะคะ สนามเด็กเล่นเขาเอาเชือกมาล้อมไว้เพื่อไม่ให้เด็กมาเล่น เพราะว่าเขากลัวว่าเชื้อโรคจะติดไป แล้วก็เหมือนกับว่าโรงเรียนอาจจะเกิดปัญหาได้ เกิดมีเด็กติดเชื้อหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องล้อมเชือกไว้ก่อนนะคะ นะคะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆที่อยู่อาศัย ตอนนี้ใบไม้ก็ยังผลิไม่เยอะนะคะ เพิ่งเริ่มฤดูวันที่ 21 มีนาที่ผ่านมา ก็เป็นแถบหมู่บ้านที่ค่อนข้างสงบค่ะ ค่ะยังไงชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Mysti Channel ด้วยนะคะ จากเมืองมิสติก รัฐคอนเนคติคัต สหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะ